สวัสดีค่ะ วันนี้ยายสอนยายกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องยายสอนยายกรด้วยจ้ะ เนี่ยพี่น้อง <laughs> มีมี
มาสองคลิปเลย
YouTube ช่องใหญ่มาเที่ยวบ้านยายสมรนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ช่องพี่เสือ เนี่ยรถคันนี้นี่ แปดหกสามแปดอันนี้ของพี่เสือใช่ไหมนี่
อ๋อ จอนขึ้นไปบ้านตาชาญแล้ว
อันนี้ก็ช่องน้องอะไรเนาะน้องหุนหวยบอก น้องที่ให้ไอ้นี่แหละนี่ เนี่ยช่องใหญ่มาเยี่ยมบ้านยายสมรนะคะนี่
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปบ้านพี่เสือกินข้าว
เนี่ยก็รถยายสมรนะคะ
แต่ว่าก่อนก่อนจะไปเราจะพาเขาแวะตรงนั้นก่อน
ผลไม้
เขามาจากวัดอันนั้นน่ะวัดอะไรนะที่ลุงพลปาไปทำไอ้นี่ทำบุญน่ะ
เชิงไปหา
ยายสอนก็ต้องใส่แมสหน่อย
อ๋อการเดินที่เราผ่านมาเมื่อกี้แล้ว
เนี่ย
เชิงมันจะเป็นจะเป็น
จากจากอำเภอปราสาทนู่น
ชายแดนเออนะ
ไปดูเขานั่งไลฟ์กันพี่น้อง ไปแอบดูไปแอบส่อง
มามาแขกนี่มาเขาทับที่หรือมาอย่างทาง มาทางหน้ารถที่บอก
แถวปางกูใช่บ้านยายสมรก็ไม่ไกลที่จะไปปาง
ไปแอบดู แอบดูช่องใหญ่เขาไลฟ์สดกันน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่กล้าเข้ากล้องเขาไลฟ์สดอยู่พี่น้อง
วัดที่คุณลุงป้าไปเมื่อวานวัดวัดพญานาคนั่นแหละ
เนี่ยคนนี้ก็ช่องหนหวยนู่นช่องเสือนู่นนู่นนู่นนั่งตรงอู่อะ
ไม่ถึงสามสิบโล
<laughs> มาลักมาลักจ็อบลักจ็อบ
วัดอะไรที่เราไปเมื่อวานนะชื่อวัดจำไม่ได้
ชื่อวัด
เห็นไหมเขามาเที่ยวอ่ะ
อะไรเนาะวัดพระ
เขาไปเที่ยวกันมานะพี่น้องเนาะ
พญานาคที่คุณลุงป้าไปเมื่อวาน
ไอ้ยายสอน
มาถึงแขกมาถึงบ้าน
มาถึงใช้งานเลยบ่เสือ
ยายสมรจะใช้แขกทำงาน
เออมาใช้แขกทำงานเลย
อ้าวถ้างั้น
มีแต่ช่องใหญ่ๆมานี่พี่น้อง
ถอยหลังไปยายจะฉีดให้มันได้สองชิ้นถอยหลังไป
ให้ให้ให้คนหวยจับทางโน้นแล้วยาย
จะตัดใช่ไหมครับจะตัดนะเดี๋ยวผมตัดให้เอาไม่เอากรรไกร
เออใช่ใช่ยาย
เออเออให้คนหวยตัด
มาตัด กรรไกรตัดง่ายกว่านะมีดมันไม่เข้านั่นเอง
มันไอ้นี่วัดไหมน่ะได้วัดไหมน่ะ
ไม่มันมีเส้นของมันอยู่แล้วเส้น
มันมีเส้นตรงกลางอยู่
ไม่ใช่มันจะถึงตรงนั้นไหมเวลาลมมันแรงอ่ะ
มันไม่ค่อยเข้าแต่มันก็ปาดได้ ได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยาย
ได้แล้วครับได้แล้วเมื่อกี้มันไม่เข้า
ยายมันคมอยู่ได้อยู่ ได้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  ตอนนี้เราช่วยยายสมรซ่อมบ้านนะฮะเนื่องจากครัวโดนน้ำนะครับ
เออแค่ขูดเฉยๆ
ครัวยายสมรโดนน้ำนะฮะเราก็เลยต้องหาวิธี
รูมันรั่วนะคะยายก็เลย
อุดรูรั่วนะครับ
พี่พี่เสือต้องดึงไว้นะ
เดี๋ยวยายเอาลวดให้
ข้างล่างก็ได้
มีแต่ช่องใหญ่ๆนะคะมาบ้านยายสมร
จะได้แน่น
ถ่ายเอาได้สองคลิปเลยแปดนาทีกับหนึ่งนาที
เรียบร้อยครับ จะถ่ายคลิปไลฟ์สด
สายสองคลิปเลยคุณว่า
เอาลืมกินน้ำขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่ง
คนดูไลฟ์สดน้อยจริงๆไม่ค่อยอยากขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นไปขึ้นไปเขาจะได้เห็น
เอฟซีนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะยุช่วย
ว่าจะ
จะช่วยยายสมรซ่อมบ้านนะ
แม่ยังไม่ขึ้นเลยแม่ยังเล่นไปทำสนุกสนุกไปไม่หวังเงินในนี่หรอกอย่างเสือน่ะมีขามีแขนเดินไปพอทำอยู่
ครับห้าท่านนะผมที่ยังคงให้กำลังใจนะผมเราอยู่ด้วยกันกันก็ หลายคน
อ้าวเจ้าของบ้านหายอีกแล้ว
เจ้าของบ้านไปไหนแล้ว
เจ้าของบ้านไปเอาอะไรไม่รู้
เจ้าของบ้านหายไปไหนอีกแล้วเนาะ
จะช่วยแม่สมรทำบ้านนะครับผมสร้างบ้านให้แม่สมรเด้อ
หาลวดจ้า
หาลวด
จ้า
เดี๋ยว
หาลวดก่อน
อันนี้ซื้อมากี่บาทเนี่ย
เอามากับเพื่อนเพื่อนให้มา
<laughs> เพื่อนให้เพื่อนให้
เพื่อนให้เพราะว่าเพื่อนเขามีเยอะเขาก็เลยแบ่งให้
อ๋อ โชคดีนะไม่ต้องเสียตังค์
เพื่อน
ฝาบ้านกันฝนนะครับ
เพื่อนเยอะเพื่อน
เอาข้างนี้ขึ้นนี่นี่เอาทางดูมันขึ้นนี่นี่นี่เออ
ทางไหน ทางนี้ขึ้นบ่
เออ
อ๋อ
เขาเป็นผ้า ม่านในโรงแรมนะ เอาทำข้างในบ่นี่ยายสมรทำข้างนอกข้างใน
ข้างนอกข้างนอก
ทำข้างนอก
ทางข้างนอก
หาอะไรตัดลวดทีนี้
ไม่ยาก
โอ้ยเธอก็เอาเนี่ยมัดมัดเอาเลย
มันเล็กขนาดนี้กรรไกรตัดปึ๊บเดียวเลย
อันนี้มันขาด
เนี่ยช่องสิเพิ่นหันหลังมาให้นี่ช่อง
สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะ
น้อง หนหวย
ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ
ครับ สวัสดี
จ้า
ตอนนี้เสือพาไป
ครับผม
เอามาแนะนำตัวดิล่ะ
กับ
ของแม่
จอห์นนี่แฟมิลี่
จอห์นนี่แฟมิลี่นะครับผม
นะมาถึง
เออ
มีดเกือบมันแทงปาก
บ้านยายสมอนแล้ว
เนี่ยส่องใหญ่เด้อนี่ส่องใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมบ้านยายสมร
แล้ว อันนี้ช่องใหญ่ครับผม
โดนยายสมอน
<laughs>
ช่องผมคนติดตามสี่หมื่นก็จริงนะแต่ว่ามันโดนปิดโดน
ชวนซ่อมบ้านแล้ว
บ่
ปิดกั้นการมองเห็นนะครับ
เออเออเออ
ช่องยังโดนปิดอยู่
นะ
ยังไม่โตนะฮะ
มีแขกที่มีแขกที่ไหนบ้างนะมาถึงนะโดนใช้งานเฉยเลยนะ
เห็นเสือใส่เสื้อแล้วโอ๊ยอยากหัวเด้
มิติใหม่นะฮะมิติใหม่
ก็ยายยายเป็นผู้หญิงเนาะผู้ชายมาเยี่ยมบ้าน
ใส่เหมือนจะไปปฏิบัติธรรมนะ แต่ว่ากางเกงไม่ใช่
<laughs>
ใช่ไหม เอฟ ซี อ่ะ
มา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 
เอาไปช่วยกัน
เอากี่เส้น
อ๋อต้องให้ยายสมรเอาไปเอ้ยต้องให้ไอ้น้องจอเข้าไปด้านใน
มา เนี่ย เดี๋ยวจะไปเห็นว่าเออเจ้าของช่องอยู่ไหนอยู่นี่เด้อพี่น้องจ๋า
เอา ดีๆสองเส้นมันจะได้ให้
ดูเขาทำกันเนาะ
จะได้หนาๆเออมัด
ใช่เอาสองเส้นด้วย
หักสุขุสุคนสมองสบอนเด้อจ้าอย่าลืมกด
มัดสองเส้นเลยจะได้หนา
เอาหลายๆคลิปเนี่ยที่เราอย่างคลิปเดียวสิพ่อแล้วแท้พ่อหากินอยู่บ่
สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายสอนยายจรเด้ อย่างงางงางแค่
ๆนั่ง
ย่าน เอฟ ซี ไอ้แม่ไปเห็นหน้ายายสอน
โอ้ย
อืม
ไอ้นั่นน่ะเขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเพราะเขาดูคลิปเขาได้ยินเสียงเขาก็รู้แล้วไม่ต้องเห็นหน้า
ในปลายมาเดี๋ยวเสือช่วยจับ
เนาะพี่น้อง
ไม่ต้องเห็นหน้าเอาสองทบเลย
ไม่ต้องตัดทบเลยนี่มันสั้นไป
อ่ะยายสมรว่าไม่ต้องเห็นหน้ายายสมรว่ะ
เออนั่นแหละ อ่ะพอแล้วแค่นี้ก็อยู่แล้ว
ก็อีกผืนหนึ่งเด้สองผืนเด้ ทำสองผืนเลย
มาถึงก็ทำไอ้นี่กันน้ำเลยบอกมันสาดเข้าบ้าน
ถ้างั้นยายมา
หัว
เออมัดเลยมัดเลย
ต้องมา ฮะมัดเลยค่ะมัดแน่นๆมัดตรงกลางด้วยอย่าให้มันหย่อน
มันไม่หย่อนหรอกมันจะหย่อนได้ยังไง
มันจะหาที่อยู่
เอาลวดเธอซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วบ่นี่
ซื้อมาตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมไม่ทำ
ได้นี่มาแต่ไม่ได้ใช้
เออแล้วทำไมไม่ทำ
ก็คิดว่ามันไม่สาดไงตอนแรกตอนได้มามันไม่สาดเนาะ
โอ้ยยังไงก็สาดเพราะว่า มันไม่มีหลังคายื่นออกมานี่
นี่หนูนี่แย่มันยายก็ได้นี่แย่เข้าไปเลยนี่
แค่นี้ก็อยู่แล้วเนี่ยดูโหบ้านขนาดนี้จะไปหลุดได้ยังไงล่ะ
มา
อ่ะไป
ขาเข้าเหลือเงื่อนมันนี่ด้วย
ยายไปถือกล้องมา
ใช่ใช่ใช่
ยายสมรถือกล้องให้เพื่อนที่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันหวยด้วยนะคะ
เออถือกล้องอันนี้ไปด้วยเออ
เออมามายายสอนมา
ยายสอนขึ้นมาได้
โอ้ยเก้าร้อยคนเลยเหรอจ้า
เอ๊ะบางยังเมื่อกี้ยายสอนเมืองแปดร้อยเกือบเก้าร้อยแล้ว
เก้าร้อยแล้ว
ตรงไหนเนี่ย
มุกฮะ
มันจะมุดอะไร
มุดเข้าไปในไม้นั่นแหละ
นี่เด้อพี่น้อง
แย่เข้าไปในไม้
ช่องใหญ่นะเขาเขามาเที่ยวบ้านยายสมรเด้อนี่เขามานี่ เขามาจากวัดอีหยังเนาะที่ไปกับไอ้ลุงพ่นน่ะนี่นี่ เขาก็เลยแวะมาเที่ยวบ้านยายสมรนะคะนี่ เขาจะให้ยายสอนเข้าไปถ่ายตรงโน้นยายสอนเจ็บขาไปอยากขึ้นไป เนาะ
จะมุดยังไงเนาะยาย
เดี๋ยวยายจะพาทำ
ไม่ได้ทำคลิปตั้งนานแล้วคีถอดสุขูสุค้นสมองสบอนด้วยจ่าเด้อ เนี่ย รักนะคิดถึงทุกคนนะคะ อยู่บ้านพี่สาวจ้ะ ดูรถว่ะ รถว่ะพี่น้อง บายบายฝากช่องยายสอนยายกรด้วยเด้อจ้าเด้อ หักสุขูสุคนสมองสบอน <laughs> พูนบักม่วงมะม่วงหาวมะนาวโหเต็มอยู่พี่น้องบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ที่เนาะจ้าเนาะ พูนเพิ่นเฮ็ดอยู่หลังบ้านยายสอนอีขานย่างเข้าไปนั่น ให้ทำคลิปสองคลิปสามคลิปเพิ่นว่ามันมาแม่นของหมู่เพิ่นช่องใหญ่เนาะเขาจะสอนสองหน่อยบ่มีคนเบิ่งให้ดอก ขนาด YouTube บอกว่ายายช่วงนี้ทำไมมีคนติดตามน้อยแท้เพิ่นว่าเอ้ายายข้าจะเลี้ยงหลานเลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งนะพี่น้องหักสุขุสุคนสมองบ่ได้จ้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บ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 จับจับจ้า